แกงหน่อไม้ที่จริงใจ หอม
มามื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดแกงหน่อไม้
ที่จริงใจ
เริ่มเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ใส่ใบยะนางก่อน อันนี้ ใบยะนางคั้นสดๆปลาร้าพันปี
ของแท้ต้องกินออก
ตึงเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อลงไป
ใส่สักกระเบือ
ใส่ผงนัวนิดนึง
ขาดไม่ได้ ใส่หลายใส่หลายพี่น้อง
บ้านเราขาดไม่ได้เลย น้ำตาล ไก่ต้ม
ตีไก่
ไม่พูดถึงไก่
ข้าวไก่
ข้าวไก่
ไม่ขาด
แล้วก็ทำการคนมาดูผักค่ะ อันนี้คือผักนานาชนิดที่เราจะใส่ อันนี้ผักอีตู่ผักสะแงะ อันนี้ผักอะไรนะ ใบชะอม โอ้ไม่ใช่เขาเรียกอะไรผัก
ก็
ชะอมพูดเนาะ
ชะอม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ชะอม
อันนี้ใบชะอมบ้านเราเอิ้นผักเนาเลยลูก อันนี้ผักหวาน บวบ อันนี้พริกโดด ลูกโดด อันนี้เห็ดหูหนู อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ เราจะใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะ เห็นว่าน้ำเริ่มเดือด
ว้าว
ใส่เห็ดลงไปก่อน
เดือดแล้ว
ตามด้วยลูกโดด ไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันเลย
เออไปด้วยกันลงไป
ไปกันได้ไหมครับ
คนชอบเผ็ดก็กัดเอาเลยเด้อ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้อะไม่รู้จักชื่อมัน
อ๋อเลิศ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 
ไม่คิดมากใส่ให้หมดเลย ง่ายไหม
ง่ายมาก
แต่ไม่ใช่ว่าใครก็จะทำเป็นเด้อ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เอาอ๋อให้พูดให้มันดูแบบว่า ยากก่อน
ดูมีอะไร
อ๋อว้าเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวสุดๆเลยเนาะ
มาแม่ชิมก่อนเด้อนี่ค่ะตั้งหม้อไว้ให้เครื่องให้เห็ดให้บวบสุกแล้วก็ชิมรสได้เลยมา
เป็นไงบ้าง
ก็อร่อยอยู่นะแต่มันไม่นัว ขอเพิ่มความนัวนิดนึงค่ะ
ว้าว
ไม่น่าคิดละ
เลิศใส่หมดขวดเลย
เราก็ใส่ผักของเราลงไปเลย
ว้าว
อันดับแรกเลยผักเนา
ผักเนา
จิกๆลงไปก่อนผักเนาก่อนเพื่อน
ผักเนา
ผักอะไรนะชะอม
ชะเอมชะอม
ผักสะแงะผักอีตู
ผักสะแงะสะแงะกับอีตูอันเดียวกันนะ
ไม่โบราณผักอีตูก็ใบแมงลักผักสะแงะก็ไม่รู้อะ
ผักสะแงะก็ผักสะแงะ
ผักสะแงะก็ผักสะแงะปิดจบผักหวาน
ผักหวานมาจริงไหม
หวานจริงอร่อยด้วยผักหวานหวานกี่โมงผักนี่แกงเลยนะ
แกงหน่อไม้ใส่เท้าไก่
ผักเน้นๆ
ว้าว
โอเคไปปรุงค่ะปรุงค่ะ
ยัมมี่ยัมมี่
ชิมละ
ของแท้นี่หว่า
ของแท้อีหลีโอ้โหร้อนเลย
มาชิมกันจ้า
อ้าวนักชิมชิมไหวไหม
Yeah yeah ติดเฮ้ยติดเฮ้ยเห็ดเลย
ไม่สุดน้ำอ่ะไม่สดนะไม่สูดน้ำบ้างอ่ะ
จิ้มเอานะ
ได้อ่ะเป็นไงชิมลองกันชิมก่อนจิ้มน้ำกัน
โอเคนะแล้วแต่ว่ามันเผ็ดอ่ะเผ็ดจริง
แม่ชิมบ้าง
จะไป
โอ้โหเน้นๆขอชิมน้ำก่อนนะ
สู้เลยค่ะ
ร้อน
เป็นไงกินผักหวาน
หนูกินไง
เอาเลยพี่เอาเลยครับพี่